สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับนิทานอีสปเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ค่ะ เราไปฟังกันเลยนะคะณป่าแห่งหนึ่งมีแม่เป็ดตัวหนึ่งฟักไข่อยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งวันหนึ่งลูกเป็ดตัวน้อยๆก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาทีละตัวทีละตัวจนเกือบหมด เหลือไข่ใบใหญ่หนึ่งฟองที่ยังไม่ยอมออก แม่เป็ดจึงนั่งกกไข่ต่อไป ในที่สุดไข่ใบสุดท้ายก็แตกออก ลูกเป็ดโผล่ออกมาจากไข่ตัวโต คอยาวขนสีเทา รูปร่างน่าเกลียดแม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มาก คิดในใจว่าคงไม่ใช่ลูกของเรา วันรุ่งขึ้น แม่เป็ดพาลูกเป็ดน้อยๆไปว่ายน้ำที่สระเพื่อจะได้ทดสอบว่าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่จะว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดวิ่งแข่งขันลงไปลอยคออยู่ในน้ำและว่ายได้อย่างสวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลยเพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆรุมจิกตีวันหนึ่งลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีไปอยู่ในหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่ง ลูกเป็ดอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งมีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาและพบกับลูกเป็ดเข้าหมานั้นหยุดจ้องดูลูกเป็ดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็วิ่งเลยไป โธ่เอ้ย ลูกเป็ดพูด ฉันคงน่าเกลียดมากจนหมาก็ไม่อยากมอง ลูกเป็ดขี้เหร่ได้ออกเดินทางไป จนถึงกระท่อมหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเป็นหญิงแก่นางเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งแม่ไก่ตัวหนึ่งและแม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงแก่วันละหนึ่งฟองหญิงแก่เห็นลูกเป็ดขี้เหร่ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงไว้ไม่นานก็คงจะออกไข่ให้เรากินได้อีกวันละหนึ่งฟอง จึงยอมให้ลูกเป็ดอาศัยอยู่ในห้องด้วย เลี้ยงไปจนนานแต่ลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังไม่ยอมออกไข่สักที ประกอบกับลูกเป็ดขี้เหร่ทะเลาะกับแมวและไก่จึงได้หนีออกจากบ้านหญิงแก่ไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงแก่ลูกเป็ดเดินไปเรื่อยๆจนถึงสระน้ำแห่งหนึ่งก็เลยแวะหยุดพักนอนด้วยความเหนื่อยอ่อนจนหลับไป บังเอิญมีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า จึงได้พาลูกเป็ดขี้เหร่ไปอยู่บ้าน ลูกๆชาวนาดีใจมาก อยากจะเล่นด้วย จึงวิ่งไล่จับลูกเป็ด ลูกเป็ดกลัว บินขึ้นไปเกาะบนถังนม พังนมหกกระจาย เมียชาวนาโกรธมาก ใช้เหล็กเขี่ยไหขว้าง ลูกเป็ดวิ่งหนีออกทางประตูหลัง แอบซ่อนอยู่ใต้พุ่มไม้ ลูกเป็ดขี้เหร่ได้หนีออกมาอยู่ที่ป่าละเมาะ ริมสระน้ำเป็นเวลานาน เดี๋ยวนี้ลูกเป็ดโตขึ้นกว่าเดิมมาก มีปีกใหญ่และแข็งแรง วันหนึ่ง ลูกเป็ดบินเที่ยวเล่นรอบๆสระ เผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาวสามตัว บินลงไปเล่นอยู่ในสระน้ำ ลูกเป็ดนึกในใจว่า ถ้าเราบินลงไปเล่นในสระน้ำ ให้นกแสนสวยสามตัวนั้นจิกเราเสีย จะดีกว่าอยู่ต่อไป โดยมีรูปร่างน่าเกลียดอย่างนี้ ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ แล้วก็ก้มลงดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วก็ต้องแปลกใจที่เห็นเงาเป็นหงส์แสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว ฝูงหงส์ในสระลอยเข้ามาใกล้ และพากันทักทาย พวกเด็กๆร้องว่า มีหงส์ตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวแล้ว หงส์ตัวใหม่สวยที่สุด แต่หงส์ตัวใหม่ไม่ได้ลำพองใจเลย เขานึกถึงคืนก่อนๆ เมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วฝูงหงส์ก็พากันบินขึ้นจากน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้เราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากรู้จักอดทน เรียนรู้ และต่อสู้ฟันฝ่ากับอุปสรรคต่างๆ รู้จักนำประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้น มาพัฒนาตนเอง